สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับ กับน็อตคนเดิมนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมในส่วนของเจ้าตัว New MG Extender นะครับ เป็นกระบะพันยักษ์ของเรานะครับผม มาดูกันนะครับว่าตัวนี้เนี่ยมันเจ๋งยังไงนะครับ แล้วก็ มันมีแคมเปญอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ นี่นะฮะผมจะ พาทุกท่านเดินมาดูพร้อมๆกันเลยนะฮะ ตัวนี้นะครับดีไซน์เขาดีไซน์มาใหม่นะครับ ในส่วนของกระจังหน้าเนี่ยเขา ทำออกมาให้มันดูใหญ่ขึ้นครับ แล้วก็ ประกอบด้วยวัสดุเนี่ยครับโครเมียมนะฮะ นี่3ชิ้นนี้เลยนะฮะ ในส่วนนี้ก็จะมีช่องเรียกว่า รับอากาศไปนะครับ ระบายอากาศนะครับ ระบายความร้อนกันไปตรงนี้นะฮะในส่วนของเครื่องยนต์ ก็ตัวนี้ให้เครื่องยนต์เป็น 2,000 เทอร์โบนะ ก็ เป็นเครื่องยนต์ที่ผมว่าขนาดกำลังดีนะครับ แล้วก็ให้ล้อมาขอบ 18 นิ้วนะครับ 18 นิ้วตัวนี้นะฮะ ดูลายครับสวยงามนะครับ ในส่วนของกระจกมองข้างก็เป็นแบบพับไฟฟ้าเลยนะฮะเป็นได้สีโครเมียมด้วย ตัวที่เราดูกันอยู่นะครับ ก็จะเป็นรุ่นตัว iSmart นะครับผม เป็นรุ่นที่เรียกว่า ราคาอยู่ที่ 889,000 บาทนะครับ ได้ iSmart ด้วยนะครับรุ่นนี้ เป็นทั้ง 4 ประตูนะครับ แล้วก็ เป็นกระบะที่ชาญฉลาดด้วยนะครับ มีระบบสั่งการด้วยเสียงได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวใหม่รุ่นนี้นะครับ ก็จะให้มานะฮะ ตัวบันไดข้างเป็นตัว วัสดุพิเศษนิดหนึ่งนะครับ จะทนทานนะครับ กับรอยขีดข่วนต่างๆครับ แล้วได้ดิสเบรกเป็น4ล้อด้วยนะครับ ให้มา4ล้อเลย โอเค เดี๋ยวเราไปชมภายในกันดีกว่าครับผม ก่อนที่จะเข้าภายในนะครับ ตัวนี้จะไปให้เป็น keyless ด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ ให้เป็น keyless ด้วยนะครับ เรียกว่าเอากุญแจไว้แค่ใน กระเป๋ากางเกงก็ได้นะครับแล้วก็เข้ารถได้ด้วยนะครับ ภายในก็คือ สวยเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็คือถ่ายเรียวๆไปด้วยนะครับ ก็คือเห็นหน้าผมไปด้วยนะฮะแล้วก็เห็นตัวรถไปด้วย โอเคครับ ก็ได้หน้าจอสัมผัส10 นิ้วนะครับ ได้ตัว หน้าปัดตรงนี้เป็นดิจิตอลนะครับ ตรงนี้สามารถดูค่าต่างๆได้ของรถนะครับ แล้วก็ในส่วนของ พวงมาลัยได้เป็น multifunction นะครับ ตัวนี้จะให้ตัวระบบตรวจเช็คลมยางมาด้วยนะครับ แล้วก็ตัว พวงมาลัยเนี่ยก็คือสามารถ set cruise control ได้ในฝั่งซ้ายนี้เลยนะครับ แล้วก็มีการสั่งการด้วยเสียงได้ด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ นี่ มีปุ่มปรับไฟสูงต่ำด้วยนะครับ ตรงนี้นะฮะ นี่เป็นปุ่ม push start แล้วนะครับ ในส่วนของหน้าจอสัมผัสตรงนี้นะครับ เป็นหน้าจอสัมผัสแล้วนะฮะเป็นขนาด 10 นิ้วนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับกล้องมองหลังเลยนะครับ เข้ามาดูกันครับ แล้วก็จะมีตรงส่วนควบคุมแอร์ตรงนี้นะฮะ ในส่วนของควบคุมแอร์ผมขออนุญาตขึ้นมานั่งนิดแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ ผมจะกดให้ดูนะครับ ก็จะมีนะปุ่มเปิดปิดแอร์นะฮะ ตรงนี้ก็จะปรับอุณหภูมินี้นะฮะ แล้วก็แรงลมก็จะปรับตรงนี้ ในส่วนของปุ่มด้านนี้ก็จะมีปุ่ม การ ขับเคลื่อนของเครื่องยนต์นะครับ ก็จะปรับเป็นแบบ Eco แบบประหยัดน้ำมันหรือว่าเป็นแบบ power นะครับ ก็ให้เครื่องยนต์ดุดันยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มตรงนี้ฮะ traction control นะครับ ปุ่มตัวช่วยลงทางลาดชันนะ นี่ครับ มาเข้าดูในบล็อกเกียร์ของเขาก็จะเห็นนะฮะ เป็นตัว เกียร์จอด เกียร์ถอยหลังนะครับ เกียร์ N นะครับ แล้วก็เกียร์ขับเคลื่อนไปข้างหน้านะครับ เราสามารถผลักมาด้านขวาได้นะครับ เพื่อที่จะบวกลบเกียร์เห็นไหมสัญลักษณ์ ตรงนี้ก็จะเป็นเบรกมือนะครับ แล้วก็ ที่วางแก้วนะ ตรงนี้ก็จะมีที่พักแขนด้วยนะครับ แจ๋วเลย นี่ครับ มีช่องรายละเอียดด้วยนะฮะเล็กๆน้อยๆเขาให้มาหมดนะครับ ช่องเล็กๆ ตรงนี้ใส่อุปกรณ์ที่หยิบขึ้นมาง่ายๆนะฮะ แล้วก็มีลึกๆตรงนี้ เป็นไงกันบ้างครับ อ๋อที่สำคัญนะครับ ในส่วนของตรงตัวแอร์เนี่ยฮะ ตรงส่วนของตรงนี้สามารถเปิดออกมาใส่แก้วน้ำได้ ซึ่งถ้าแก้วน้ำเนี่ยมันวางอยู่บริเวณตรงนี้เนี่ย มันก็จะเย็นถูกไหมฮะ เพราะมันโดนแอร์นะครับ โอเคครับ ที่ปัดน้ำฝนด้านซ้ายเนาะ มีแอร์ตอนกลางด้วยนะครับ ฝั่งนู้นก็มีเช่นเดียวกันนะฮะ นะมีตัว ในส่วนของที่วางแก้วน้ำด้วย ตรงนี้ก็จะมี ที่ใส่แว่นนะครับ แล้วก็เปิดปิดไฟตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ตรงนี้เลย ก็คือสว่างนะครับ เลือกได้เลยนะครับ ก็จะมีตัว กระจกพับด้านหน้านี้นะฮะเห็นหน้าผมสองชั้นเลย โอเคครับผม ในส่วนของประตูนะครับ นี่ผมจะให้ดูนะฮะฝั่งคนขับ ก็จะสามารถปรับเรียกว่า กระจกมองข้างจากปุ่มนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมปรับให้ดูนะครับ นี่ฮะผมบิดไปด้านตัว R นะฮะ ซึ่งตัว R ก็คือกระจกนี้ก็จะเลื่อน โยกได้นะฮะ เห็นไหมฮะ อาจจะมองไม่เห็นนะฮะเพราะว่ามันปรับละเอียดนิดหน่อย โอเคครับเดี๋ยวเราไปดู ด้านหลังกันนะครับ นี่ครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็จะมี แอร์ตอนหลังมาให้นะครับ ลักษณะเบาะก็จะตั้งประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ในส่วนของ เบาะตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะเบาะตรงนี้สามารถพับได้พับขึ้นไปด้านบนได้เลยนะ พับขึ้นไปด้านบนได้เลยนะ แล้วก็ตรงเบาะบริเวณนี้ก็สามารถพับลงมาได้นะครับ พับขึ้นพับลงได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะ ตรงนี้หรือว่าจะเป็นเบาะตรงนี้พับได้หมดนะฮะ ในสองแบบเลยนะ มาต่อกันที่ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะฮะดีไซน์ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวในส่วนของไฟ LED นะครับ ไฟเบรก ก็จะขึ้นตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวตรงนี้ แล้วก็ ในส่วนของ ตรงนี้จะเป็นตัวครอบฝาท้ายนะครับ ซึ่งตกแต่งเป็นกราฟิก เป็นแบบดีไซน์ใหม่นะฮะ ก็จะทำให้ดูแบบว่าดุขึ้นนะครับ แล้วจะมี ไฟนะฮะด้านล่างนิดหน่อยนะฮะ ตัวนี้จะเป็นไฟส่องป้ายทะเบียนนะฮะ สวยงามเลยนะฮะ อยู่ตรงนี้เลยนะฮะ โอเคครับผม มาชมรอบๆตัวรถอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่มีสัญลักษณ์โลโก้คำว่า iSmart ขึ้นข้างๆด้วยนะครับ นี่ฮะเขาบอก Full LED นะฮะ ตัวนี้การดีไซน์ของเขานะครับ จะ เรียกว่าไฟด้านหน้านะฮะเขาจะ ไม่ได้อยู่ตรงตำแหน่งบริเวณนี้นะครับ แต่จะอยู่บริเวณเนี่ยฮะ บริเวณนี้เลยตรงกันชนด้านล่างนะครับ ซึ่งข้อดีของเขาก็คือจะไม่ทำให้แยงตาคนด้านหน้านะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่ารถกระบะของเราสูงนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าไฟในอยู่ บริเวณด้านบนนะ ก็อาจจะ ทำให้ผู้โดยสารด้านหน้า หรือว่าผู้โดยสารที่ขับด้านหน้าเราเนี่ย <laughs> เรียกว่า แสบตากันได้นะ ก็ตรงนี้ก็เยี่ยมไปเลยนะครับ โอเคครับผมก็ สำหรับ โปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นช่วงเดือนสิงหานี้นะฮะก็เรียกได้ว่าเราก็ต้อนรับวันสำคัญต่างๆนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกท่านนะครับ ได้มีรถใช้กันนะครับ ในช่วงเศรษฐกิจสถานการณ์แบบนี้นะฮะ ผมก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาออกรถ MG นะครับกระบะพันยักษ์คันนี้ของเรานะครับ ซึ่งบอกได้เลยครับ คุ้มมากๆตัวนี้ราคานี้ แต่ผมบอกอย่างหนึ่งครับว่าแคมเปญเขาก็ดีไม่แพ้กันนะครับ ซึ่งเรียกว่าตัวนี้เนี่ยนะฮะก็จะมีตัว ในส่วนของเงินช่วยดาวอะไรเงี้ยมีเต็มไปหมดเลยนะครับ เรียกว่าหลักแสนเลยดีกว่าครับโอเคครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ก็รับกระบะ พันยักษ์คันนี้ไปเลยนะฮะ สามารถโทรเข้ามาติดต่อเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะฮะ ก็เป็นเบอร์ส่วนตัวของผมเองนะครับ ก็จะพร้อมบริการเต็มที่ครับ ใครที่ แวะเข้ามาที่ศูนย์ MG บางนาก็ทักทายกันได้ครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ลากันไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ